สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินโจ๊กกับมะละกอนะคะ มะละกอนะคะ นี่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ อร่อย นี่นะคะ มากินกันได้เลยจ้ะ อันนี้มะละกอหวานหวาน นะคะ เดี๋ยวเลื่อนไปอีกนิดนึงนะคะ กินนะคะหมูเจ้าใหม่นะคะ จะเป็นแบบข้าวๆเลยนะคะ น้ำน้อยไปหน่อย นี่ค่ะ อากาศเย็นๆ อากาศเย็นๆก็กินแบบนี้แหละ อากาศเย็นๆก็กินมากินโจ๊ก กินโจ๊ก ก็อากาศสบายนะไม่ใช่เย็นมากนะคะ แต่กลางวันนี่จะร้อน โจ๊กหมูนะคะ โจ๊กหมูสับ อร่อยเหมือนกันนะคะ มะละกอหวานมาก หวานชื่นใจค่ะ หวานชื่นใจเลย ไม่ได้ใส่น้ำส้ม โจ๊กเขาก็ทำอร่อยนะคะ ไม่อร่อย นี่อร่อยค่ะ คนละร้านนะ เวลากินโจ๊กแล้วมันคนละร้านกันหมดนะคะ คนละร้านไม่ใช่ร้านเดียวกัน เราจะไปทดสอบการกินนะคะ ร้านไหนที่นี่เป็นร้าน โจ๊ก ร้านเปิดใหม่นะคะ ร้านเขาเปิดใหม่ กินด้วยกันนะคะ ดูนี่คำ มะละกอหวานเจี๊ยบ แช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะเลยแข็ง นะคะ ไม่ได้แข็งมาก นี่แหละหวานหวานค่ะหวานอร่อย อร่อยจริงๆค่ะ หวานเปรี้ยว กินโจ๊กต่อ ไม่ใส่น้ำส้ม ไม่ใส่เผ็ดมาก พอเผ็ดมากแล้วมันแสบท้อง ใส่พริกป่นพอดี แต่ขอขิงเขาให้น้อยไปหน่อยชอบกินขิง มะละกอนี่แพงนะคะโลนึงก็ ใบนึงก็50ประมาณ45-50ไม่กินหมด ถ้าใส่ขิงเยอะๆเขาอะ ลืมขอเขาค่ะ ลืมขอบอกว่าขอขิงมากๆหน่อย แค่นี้ก็อร่อยแล้ว อร่อยมากๆนะจ๊ะ เนี่ยค่ะโจ๊ก เดี๋ยวใส่พริกน้อยๆค่ะ ใส่ไม่ต้องให้มันเผ็ดเท่าไหร่ สงสัยเขาจะใส่พริกไทยเยอะพริกไทยป่น นี่แหละค่ะเราไม่กินอาหารเสริมอะไรเรากินพวกผลไม้นะคะ ผลไม้ผัก อร่อยไม่ต้องบอกหมดแล้วจ้า กินโจ๊กไปเรื่อยๆ อร่อย อร่อยแล้วอร่อยอีกนะคะเจ้าใหม่นะคะเราทดลองในการกินนะคะ ว่าโจ๊กแต่ละเจ้านี้อร่อยขนาดไหนนะคะ เราเป็นผู้ชิมนะคะเราก็เวลาเรากินเราก็จะมาทดสอบมากินให้ดูนะคะว่าอร่อยแบบไหนเป็นแบบไหนนะคะ มันอร่อยดีนะคะ มันกินได้หมดเลยนะคะ ทุกครั้งจะกินโจ๊กไม่ค่อยหมดเท่าไหร่ ค่ะ แต่กินได้น้อย ก็อิ่มแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันละกันนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข เดินทางไปไหนขอให้พบแต่สิ่งที่ดีค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายจ้ะ ว่าต่อไปเราจะทานอะไรนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ